โรงเรียนบำเหน็จณรงค์วิทยาคม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา และได้ดำเนินงานสถานศึกษาพอเพียง ทั้ง 5 ด้าน 17 องค์ประกอบ 62 ตัวบ่งชี้ ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 5 องค์ประกอบ 14 ตัวบ่งชี้ โรงเรียนได้ดำเนินการตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้ดำเนินการองค์ประกอบทั้ง 4 ด้านต่อไปนี้ ด้านนโยบาย โรงเรียนได้กำหนดทิศทางนโยบาย และแนวทางการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน ตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ เพื่อพัฒนาโรงเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านงบประมาณ โรงเรียนมีการวางแผนการบริหารจัดการงบประมาณ ให้สอดคล้องกับงบประมาณของสถานศึกษา โดยยึดหลักความพอประมาณ และได้ดำเนินงานตามแผน พร้อมติดตามการดำเนินงาน และนำมาพัฒนาโรงเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านวิชาการ โรงเรียนมีแผนงาน โครงการ กิจกรรม ที่ส่งเสริมการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอนครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ มีหลักการคิดวิเคราะห์ มีการวางแผนการทำงาน และมีคุณธรรม เช่น การเรียนการสอนตามแบบโครงงาน การถอดบทเรียนและการนำเสนองาน ด้านบริหารทั่วไป โรงเรียนมีการบริหารอาคารสถานที่ ปรับภูมิทัศน์ให้สวยงาม มีบรรยากาศร่มรื่น มีห้องปฏิบัติการ มีแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน นอกโรงเรียน และประสานกับชุมชนในการมีส่วนร่วม ในการบริหารสถานศึกษา เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ 2 ด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอน 4 องค์ประกอบ 14 ตัวบ่งชี้ โรงเรียนมีแนวทางพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทั้งด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน และด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดังนี้ 1. หน่วยการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีการประชุมวางแผนการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรท้องถิ่น ครูศึกษาและวิเคราะห์หน่วยการเรียนรู้ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีแผนการจัดการเรียนรู้ วิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน หน่วยการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. การบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การเรียนการสอน โรงเรียนส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญอย่างหลากหลาย ตามแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างลักษณะอยู่อย่างพอเพียง ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามมาตรฐาน ตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำรายวิชาเพิ่มเติมที่ปลูกฝังความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย จัดกิจกรรม โครงการเสริมสร้างหลักสูตร โครงการเข้าค่ายคุณธรรมนักเรียน กิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิประจำสัปดาห์ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมนุ่งซิ่นไม่นุ่งสั้นทุกวันศุกร์ โครงการธนาคารโรงเรียน โครงการวันเข้าพรรษา นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. สื่อและแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนส่งเสริมให้ครูและนักเรียนร่วมกันจัดสื่อประกอบกิจกรรมการบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศึกษาความรู้ด้วยตนเองจากฐานการเรียนรู้ทั้ง 10 ฐานในโรงเรียน ศึกษาจากวิทยากรท้องถิ่น และศึกษาแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกโรงเรียนทุกระดับชั้น ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. การวัดและการประเมินผลการจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนส่งเสริมให้ครูมีการประเมินผลการจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่หลากหลาย มีการรายงานผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การแสดงผลงาน การนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่เกิดจากการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการจัดนิทรรศการ เปิดบ้านวิชาการ Open House ด้านที่ 3 ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 3 องค์ประกอบ 15 ตัวบ่งชี้ 1. การแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีฝ่ายกิจการนักเรียนและงานแนะแนว ดูแลส่งเสริมนักเรียนตามแผนงาน โครงการและกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียน มีพัฒนาการทางด้านอารมณ์ สังคม และสติปัญญา มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม โดยมีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกทางด้านความคิด ความสามารถ รู้จักการวางแผนในการดำเนินชีวิต และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มีกิจกรรมเสริมสร้างอาชีพ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการประชุมผู้ปกครอง ภาคเรียนละ1ครั้ง ครูออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน 100% และมีการมอบทุนการศึกษาช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้ขวัญและกำลังใจนักเรียนในการดำเนินชีวิตได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. กิจกรรมผู้เรียน โรงเรียนมีแผนงาน โครงการที่ส่งเสริมนักเรียนอยู่อย่างพอเพียง โดยให้นักเรียนเลือกชุมนุมที่หลากหลายได้อย่างอิสระตามความต้องการของนักเรียน จัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ยุวกาชาด มีกิจกรรมให้นักเรียนทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมวันพ่อ กิจกรรมวันแม่ ศึกษาหลักธรรมคำสั่งสอนของศาสนา และนำมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ โรงเรียนมอบหมายให้นักเรียนดูแลรักษาเขตพื้นที่ ทำความสะอาด จัดกิจกรรมอาสาพัฒนาบน.ให้นักเรียนและคณะครูช่วยกันพัฒนา ทำความสะอาดทั้งในและนอกห้องเรียน เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนเป็นคนมีน้ำใจ เสียสละ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และช่วยเหลือผู้อื่น ด้านที่ 4 ด้านพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา 2 องค์ประกอบ 7 ตัวบ่งชี้ การพัฒนาบุคลากรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การติดตามและขยายผล โรงเรียนมีแผนงาน โครงการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการอบรมสัมมนา ศึกษาดูงานโรงเรียนต้นแบบความพอเพียง และศึกษาแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงจากหน่วยงานอื่นนอกโรงเรียน นำมาเผยแพร่และจัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียน ได้เรียนรู้หลักแนวทางดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในงานนิทรรศการเปิดบ้านวิชาการ Open House ด้านที่ 5 ผลลัพธ์ ภาพความสำเร็จ 4 องค์ประกอบ 12 ตัวบ่งชี้ 1. ด้านสถานศึกษา โรงเรียนบำเหน็จณรงค์วิทยาคม จัดอาคารสถานที่ สะอาด เป็นระเบียบ ร่มรื่น ปลอดภัย เอื้อต่อการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้บริหาร คณะครูและนักเรียน มีความสามัคคี มีน้ำใจ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรม สืบทอดประเพณีอันดีงาม มีส่วนร่วมในการพัฒนาและช่วยเหลือชุมชนทุกด้าน ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม เป็นประโยชน์ต่อชุมชน สังคมและประเทศชาติ จึงส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่น ปีการศึกษา 2561 ปีการศึกษา 2562 และปีการศึกษา 2563 2. ผู้บริหารสถานศึกษา นายปรีชาชูสกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบำเหน็จณรงค์วิทยาคม เป็นผู้มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปฏิบัติตนได้เหมาะสม มีเหตุผล มีหลักการ บริหารโดยใช้หลักคุณธรรมนำความรู้ ทำให้เป็นที่รักของบุคลากรในโรงเรียน และเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. บุคลากรของสถานศึกษา บุคลากรของสถานศึกษามีความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์หน่วย ทำแผนการจัดการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมนักเรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้นักเรียนเป็นคนดีมีความสุข ประหยัด รู้จักออม รู้จักประมาณตน มีเหตุผล เสียสละ มีน้ำใจ ทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ร่วมอนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมไทย จึงทำให้บุคลากรมากกว่า 25% นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต และเป็นแบบอย่างตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทั้ง 4 ด้าน ประกอบด้วย ด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม 4. นักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามมาตรฐานการเรียนรู้ และผ่านการประเมินร้อยละ 80 นักเรียนนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต ทำให้นักเรียนเป็นคนดี มีความสุข ประหยัด รู้จักออม รู้จักประมาณตน มีเหตุผล เสียสละ มีน้ำใจ ทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ร่วมอนุรักษ์ สืบทอดวัฒนธรรมไทย และเป็นแบบอย่างได้ทั้ง 4 ด้าน ประกอบด้วย ด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่โรงเรียนบำเหน็จณรงค์วิทยาคมแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ